ธรรมะ คือความจริง ที่อยู่เบื้องหลังธรรมชาติ พุทธศาสนาก็ดีธรรมชาติก็ดีศิลปะก็ดีเป็นสิ่งที่เกื้อกูลกันทั้งหมดทั้งสิ้น พาหุสัจจันจะสิบปัญจะ วินโยจะสุสิกิโตเอตัมมังคลมุตตมัง ความเป็นพหูสูตรหนึ่ง ความเป็นศิลปินผู้มีศิลปะหนึ่ง ความมีชีวิตที่มีวินัยหนึ่งสามประการนี้เป็นอุดมมงคลของชีวิต
เริ่มแรกครับได้พื้นที่ ไร่เชิญตะวันของท่านววัชรเมธีซึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ที่คนส่วนใหญ่ไปปฏิบัติธรรม พอไปเห็นพื้นที่แล้วเนี่ยก็เลยนึกถึงเรื่องพระมหาชนก ซึ่งเป็นเรื่องของวิริยะบารมี ถ้าเราสังเกตพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านที่ทำให้กับพระสงฆ์นิกร น้ำไม่มีก็หาน้ำมาให้ดินไม่ดีก็ หาวิธีปรับดินให้ให้สามารถปลูกพืชได้ หลายๆอย่างอย่างเงี้ยครับซึ่ง ไม่มีพระกษัตริย์พระองค์ไหนแล้วที่จะทำให้กับพระสงฆ์นิกรได้มากเท่ากับพระองค์ ผมว่าพระองค์ท่านนั่นแหละคือพระมหาชนกพระองค์ท่านคือแบบอย่างแห่งความเพียรที่แท้จริง เรามาดูพื้นที่ตรงที่เราเห็นอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้จะเป็นชาวบ้านเรียกว่าห้วยสัก เป็นหุบเขาครับ แต่ก่อนน้ำไม่เยอะขนาดนี้ฮะ ชาวบ้านบอกว่ามันจะโผล่ต้นไม้ต้นนั้นน่ะจะปริ่มๆพอดีในช่วงหน้าแล้ง แต่พอหน้าฝนนะครับหน้าฝนที่น้ำท่วมอ่ะมันจะถึงถึงขอบปูนของศาลา
อย่างนี้ตรงนี้ก็มีสิทธิ์ท่วมด้วยป่ะคะพี่ยา
ที่นี่เราทำให้ยกระดับพื้นผิวให้สูงกว่าระดับน้ำปกติในช่วงหน้าฝน ฉะนั้นเวลาน้ำมาเนี่ยจะปริ่มๆพอดี คนก็จะสามารถเดินได้ และเป็นจุดประสงค์แรกเลยว่า งานชิ้นนี้ต้องอยู่กลางน้ำ เหมือนพระมหาชนกที่กำลังว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เราเริ่มงานมาตรงกับวันที่ สาม กรกฎาคมฮะ เรากำลังปรับพื้นที่เพื่อให้เป็นวงกลม แล้วก็จะได้อัดดินให้มันแน่น ยก ยกอันนั้นให้ขึ้นอีกหน่อยนึงครับ เดี๋ยวให้พี่โก้แกทำวงกลมก่อนไหม วงกลมข้างใน อันนี้หายไปเยอะ ต้องปรับ ปรับเยอะ ระดับโดยเฉลี่ยนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ เซน ขุดให้เป็นวงกลม ปรับพื้นที่ให้มันแน่นก่อน เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ค่อยๆขุด ให้เป็นร่องทีละวงเริ่มจากตรงจุดศูนย์กลางก่อน แล้วก็สร้างปั้นวงที่หนึ่ง แล้วก็วงที่สอง แล้ววงสุดท้ายตามมา โอ้ทีแรกเรากังวลว่าจะเป็นหินลูกรัง ลูกรังเวลาเราปั้นเราปั้นได้ แต่เวลาน้ำมาเนี่ย มันก็เหมือนทรายอ่ะ มันจะหายไปเลย เนี่ยดินเหนียว เนี่ยดินเหนียวเนี่ยจะจะทำให้ดินที่เนี่ยแข็งแรงและอยู่ได้นานไม่ไม่นะ คืออย่างนี้นะ เก่ง คือความหมายเนี่ย มันไม่ใช่ว่าตรงนี้มันจะสองเมตรนะ ข้างล่างสุดเนี่ยครับ มันจะเท่ากับสองเมตร เริ่มแรกเรากะจะให้รอบนอกนะครับ มันจะมีร่องน้ำที่มันต้องล้อมรอบ เราตั้งใจไว้ที่สองเมตร กุที่ขุดคือรอบนอกนี่ครับ รอบนอก ซึ่งเดิมเราจะทำไว้สองเมตร แล้วปรากฏว่าถ้าสองเมตรเนี่ย เอ่อ มันจะไม่สามารถที่จะเอาดินขึ้นมาปั้นคูได้ ฉะนั้นเราต้องขุดให้กว้างหน่อยเพื่อจะได้มีดินมาทำคู เราก็เคยขยายจากสองเมตรเป็นแปดเมตร
ไม่เดี๋ยว
แล้วมันมัน
ตอนนี้เก่งถามว่าจะเอาชุดเนี้ยเอามาไว้ตรงนี้หมดหรือว่าจะแบ่งกัน
เออ
จะแบ่งเกียร์ข้างข้างในหรือข้างนอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออต้องต้องอธิบายให้
อ๋อ แบ่งเกลี่ยข้างใน
อ่า
แบ่งเกลี่ยข้างในครับ
ตอนนี้เห็นเอาลงชุดเนี้ยเอาลงข้างในหมด
ครับ ตรงนี้ต้อง slope ครับ แต่ว่ามันจะ slope ขึ้นอย่างนี้ฮะ
ปากมันไอ้ตะตีปืนมันน่ะคือคือสองเมตร แล้วลึกเท่าไหร่
ตีน
คือน้องเขาไม่เข้าใจว่าว่าไอ้ที่มันโกยมาเนี่ยแล้ว มันอย่านึกว่ามันคาดด้วยสายตาไม่ได้นะ
เข้าใจ แต่ปรากฏว่าตอนเนี้ยพอเราขุดมาเยอะๆแล้วครับ เขากังวลว่าดินมันจะเหลือ <laughs> ถ้าดินมันเหลือเนี่ยเราจะเอาดินไป กระจายไว้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แผนแรกที่เรามาเนี่ยเราอยากจะให้ปรับพื้นที่ให้เสร็จภายในสามวันแต่อันนี้เข้ามาวันที่สี่แล้วปรับพื้นที่ยังไม่เสร็จเลยก็กำลังเร่งอยู่อาจจะต้องใช้แบ็คโฮเพิ่มอาจจะต้องมีรถไถอะไรอย่างนี้นะครับ ปัญหาที่ ที่มันเรื่องเล็กๆแต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่คือเรื่องของระดับน้ำ แล้วเราทอยดินมาไม่ได้ครับคือแทนที่เราจะเอาดินไอ้นี่ดินจากด้านข้างเนี่ยสอยขึ้นไปเราทอยดินเข้ามาปั้นเพิ่มไม่ได้หรอ
ขึ้นสูง
รู้ว่า
สูงขึ้นได้แล้วนะ
แก้ก็แก้มันได้แล้วนะ
โอ้โห พี่เสิร์ชพี่เสิร์ชบอกว่า ถ้าจะแก้ไขนะมันต้องทำตั้งแต่ตอนแรกวัดระดับน้ำตั้งแต่ระดับตอนที่ปรับพื้นดินอ่ะให้มันได้สัดส่วนทุกทุกอย่างก่อน ถึงจะทำไม่ใช่ว่ามาวัดระดับน้ำตอนที่ขุดขุดคูแล้วอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ อันนี้ผมดินมาแล้วก็บ่ได้ระดับแล้วก็เริ่มรีบเจาะ
ครับ
มันเลยมันเลยบ่ได้อ่ะ
ลุงเสิร์ชคำแนะนำของคุณเสิร์ชนี่ก็ตกใจเหมือนกันว่าต้องถมใหม่อ้าวแล้วเวลาเราอะ เวลาเรามันมันไม่มีเยอะขนาดนั้นอ่ะ เพราะถ้าถ้าถมใหม่เนี่ยครับต้องใช้เวลาอีกเท่าตัว วิธีแก้ตอนนี้นะครับเป็นแก้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเฉยๆแต่ว่า ยังไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่าคือว่าเขาขุดได้เท่านี้เราก็ปรับระดับตามแนวที่เขาปรับระดับได้แต่ให้เขาสร้างวงนอกเนี่ยครับที่มันจะโดนน้ำโดยตรงเนี่ยครับให้สร้างเพื่อให้มันได้หนีระดับน้ำ ก็แก้ไขปัญหาได้ครับแต่ว่าต้องให้เวลาเขาครับเพราะว่าเขาต้องต้องเติมดินขอบนอกให้สูงกว่าปกติวงนอกจะปะทะน้ำโดยตรงไม่ให้น้ำเข้ามา แล้วปัญหาที่ รอคอยการแก้ไขคือว่าเราจะทำยังไงให้เอาน้ำเข้ามาข้างใน ในในวงข้างในได้เพราะว่าเราไม่ฝังท่อแล้วเพราะว่าการฝังท่อเวลาน้ำมาเนี่ยข้างในจะจม
เราทำเป็นก๊อกก็ได้นะก็หัววาล์วธรรมดาเลย ก็คือยังคงความความคิดเหมือนยาเหมือนเดิมอ่ะคือ
ให้น้ำ
เอาน้ำจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาข้างใน แต่ว่าไอ้ท่อนั้นมันมีวาล์วแค่นั้นเอง
อ่า พอมัน หมายความว่าพอน้ำมันได้ที่เราก็ปิดวาล์ว
ใช่ เอาไว้นั่นวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ไอ้ตรงกลางเนี่ยเราต้องการให้เป็นสัญลักษณ์แทนความเป็นพระโพธิญาณอยู่แล้ว หมายความว่าความเป็นพุทธะของ เนี่ยมีอยู่ในตัวของคนทุกคนอยู่แล้วเราเชื่อว่าอย่างนั้น นะฉะนั้นใจกลางของของงานเนี่ยต้องเป็นต้นโพ ต้นโพต้นนี้ได้มาจากคลองสิบห้า นครนายกในบรรดาเชียงรายเชียงใหม่นะครับ หาต้นโพที่เขาล้อม ไว้แล้วเนี่ยไม่มีเลยที่ไปเห็นมานะครับบางต้นเนี่ยมันจะอมกับต้นประดู่บ้างข้างในเป็นต้นประดู่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นต้นโพบริสุทธิ์ ลองปรับกิ่งทางซ้ายมือพี่หน่อยครับ ใช่ครับอันนั้นเข้าไปอีกนิดนึงครับ มาแล้ว สวยงาม ได้ปลูกต้นโพแล้ว แบบสเก็ตจริงๆแล้วมันเราไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าต้นนั้นเป็นแบบตามที่เราสเก็ตเป๊ะเลย เจอต้นนี้ต้นแรกเลย ไปดูต้นอื่นๆก็ไม่มีต้นไหนที่แบบว่าถูกใจเท่าต้นนี้ ถือว่าเป็นหัวใจของงานชิ้นนี้ครับ พระโพธิญาณ เส้นทางที่คนจะต้องเดินข้ามระหว่างวงกลมไปอีกวงกลมหนึ่งเนี่ยครับ จะต้องใช้ไม้ ปักลงไปแล้วก็เหมือนกับเดินแบบกังฟูครับแต่ปรากฏว่าเรามาคิดดูอีกทีหนึ่งว่าคนแก่ก็จะเดินข้ามไม่ได้เราก็เดินไปเดินมาเราก็ไปเจอหินก้อนยักษ์ ก้อนใหญ่ๆไม่มีปัญญาขน แต่มีคนก็บริจาคนะแต่ไม่รู้จะขนยังไง อยากได้มากแต่กำลังหาวิธีอยู่ว่าวิธียังไงเพื่อจะขนก้อนหินมา เป็นขั้นตอนที่ยากครับเป็นขั้นตอนที่เรียกว่าขั้นตอนหินนะเราจะมายกก้อนหินกัน เมื่อวานเมื่อวานมารอบนึงแล้ว รถไม่สามารถขึ้นได้ครับก็เลยเปลี่ยนคันวันนี้ก็เอิร์ดเอิร์ดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> พี่น้อยเจ้าของพื้นที่ที่บริจาคหินให้เราพี่น้อยครับ
ครับผม
ออพอพี่น้อยรู้จักทราบว่าหินเนี่ยจะต้องถูกไปไว้ที่ไร่เชิญตะวันของท่านววัชรเมธีพี่น้อยมีความรู้สึกไงครับ
อืมพอดีภูมิใจดีใจนะครับเพราะมันเอาไปเนี่ยที่ เป็นที่บุญกุศลเนาะ
ครับ
ครับครับ
ถ้าเราสามารถวางหินให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมีเวลาให้แบ็คโฮเขาแต่ง ดูลักษณะรถเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในไซต์งานได้ต้องเอาหินวางข้างนอก เสร็จแล้วต้องใช้รถอีกคันหนึ่งอ่ะแบ็คโฮอ่ะหิ้วหินไป วางตามตำแหน่งที่เราอยากได้ เดิมเนี่ย มีต้นโพแล้วก็มีหญ้าปูรอบนอกเฉยๆแต่พอเรามาเห็นแล้วเนี่ยเห็นก้อนหินที่วางกระจัดกระจายตามตามทั่วอ่างน้ำเนี่ยนะครับอาจารย์สังเวียนท่าน บอกว่าหินเยอะแต่ว่าต้องใช้แบล็คโฮมาเกลี่ยดูเพราะตอนนี้หญ้ามันขึ้นเต็ม เนี่ยเต็มเป็นแนวเลยฮะตามดิน ใหญ่มาก ไม่รู้จะเอาไปยังไง เราอยากให้คนในที่เนี้ยมีส่วนร่วมโดยเฉพาะกลุ่มศิลปินเชียงราย
อาจารย์สุริยาจะให้เป็นเป็นรูปพระมหาชนกเจ็ดก้อนเพราะว่าท่านว่ายผ่านเจ็ดวันเหมือนกัน
แต่ว่าตามสไตล์ของใครของมันนะครับ
งานของศิลปินเชียงรายส่วนมากเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาแล้วก็วิถีชีวิตของคน
งานผมก็จะเขียน เป็นเป็น landscape มีรูปพระมหาชนก เล็กๆแต่อยู่ในมหาชนกที่กว้างไกลมากอะไรเงี้ยครับ
แม่น้ำเนี่ยมันก็เหมือนก้อนหินเหมือนอุปสรรคที่มันหนักหนักเหมือนหินเลยที่พระมหาชนกใช้ความวิริยะเนี่ยฝ่าฟันก็แค่ตัดเส้นแล้วก็ให้มีเนื้อเนื้อของหินอยู่ด้วยเพื่อที่จะสื่อความหมายว่าที่มันหนักมากเหมือนเหมือนกับก้อนหินเลยอะไรเงี้ยครับ
เราเอาใจมาเอาใจมาทำบุญวันนี้เรามาทำบุญด้วยกันนะครับ หน้าที่ก็คือ วันนี้คือปลูกถั่วบราซิลที่ที่อยู่ในถุงสีขาวด้านซ้ายมือด้านนอกนะครับ ห้าหมื่นแปดพันต้น นะครับ อันนี้ เรามาช่วยกันปูหญ้า นะครับเพราะสถานที่นี้คงจะใช้กิจกรรมได้อีกเยอะนะครับของทั้งจังหวัดเชียงรายและของภาคเหนือและของประเทศด้วยนะครับ
อ๋อดีใจฮะเพราะว่าจุดนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้ คนที่เข้ามาเชียงรายเนี่ยมีสถานที่ที่จะมาฝึกในเรื่องของวิปัสสนามา ศึกษาในเรื่องของทางพุทธศาสนานะครับ
สวยงามมากอีกหน่อยก็จะต้องเป็นที่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ได้จริงๆ
มันมันมันดีตรงที่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของชาวบ้านที่ชาวบ้านแบบว่ามาช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งของงาน ผมผมชอบตรงเนี้ย
มาเซกสุยาคุกุมือขีลา เลนอก ก็จะเจียเจมัวแก จะพยเจยอต ตอกตอยอตูจอมู ว่าชาไอเยเยลวยพยาเอยอสอแม่อีออยอสอนาลวย ออยเปยเมนหันเตียนเตียนตาเจียนเจียนใจ คอยตอง รวมปูจาน เตียนสันเตียนเตียนเจ้าเอือลอมัวเยเฮียข้าโจ มัวเยแม่
เราเราจะรอดูวันที่งานเสร็จแล้วเราจะรอดูตอนที่คนจุดเทียน
ครั้งโบราณเนิ่นนานแสนนานบนดินแดนแคว้นไทยกว้างไกลสุดสายตา แผ่นดินทองแห่งบูรพา ร้อยชนเผ่าเกี่ยวดองพ้องคน ถือกำเนิดอยู่รวมร่วมปน มีบ้านเมืองน้ำนาข้าวปลามากล้น แสงก่อฟ้าก่อแสงเฮืองเมืองเบื้องบน พี่ก็บ้านป่าพาผู้คลองท้องทาน ผู้แก่เจ้าปู่หีดคองคลองงาน แม่ใหญ่หมอบอกวานปกบ้านคุ้ม
คือแผ่นดินก็เป็นเรื่องของคนไทยทั้งประเทศ ที่เราอยู่ในแผ่นดินนี้ เราได้เกิดบนแผ่นดินนี้ ได้กินได้ใช้ได้หายใจ ก็เพราะว่าแผ่นดินนี้นั่นเองอบอุ้มเรา เพราะฉะนั้นเมื่อนึกถึงว่าเรามาอยู่มากินมาใช้แผ่นดินนี้ จนกระทั่งมีตัวมีตนมาถึงขนาดนี้เนี่ย เราควรจะคืนอะไรให้แผ่นดิน ฉะนั้นในความหมายที่หนึ่งแผ่นดินในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงสิ่งที่เรียกกันว่าประเทศไทย แต่ในความหมายที่สองก็หมายถึงพระเจ้าแผ่นดิน สองความหมายนี้มารวมกันทำให้อาตมาภาพตัดสินใจโดยไม่ลังเลว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก เราควรจะช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนให้โครงการนี้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมาให้สำเร็จ
งานนี้ก็อย่างที่รู้ว่าเราทำเพื่อเทิดพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัว
ใช่ ใช่
ฉะนั้น โอ้อันนี้เรื่องความศรัทธาล้วนๆนะ
อืม อืมอืม
แล้วคนที่มาช่วยปลูกหญ้าคนที่
ใช่
ทุกอย่างครับเกิดจากความศรัทธาทั้งหมด
อืม ใช่เราไม่ได้คิดเรื่องปรัชญาทางศิลปะอะไรจริงๆแล้วเราต้องการเชื่อมโยงศิลปิน ในฐานะประชาชนคนหนึ่งและประชาชนคนอื่นๆเชื่อมโยงกับพระองค์ท่านเชื่อมโยงกับพระเจ้าอยู่หัวโดยผ่านการทำกิจกรรม
ประสบนิกร
นิเวศศิลป์ที่แบบว่าเผอิญมันมีขนาดใหญ่แล้วมันฉายขึ้นมาบนฟ้าได้ว่า เรารักพระเจ้าอยู่หัว
รัตนโกศกสองร้อยปีไทยบุรีนี่เรื่องเฟื่องฟูสู่ยุคใหม่ เปลี่ยนมาเป็นประชาธิปไตย แต่ฟ้าดินยังคงเวทนาประทานพระราชาผู้ทรงเมตตา อุทิศกายและใจเพื่อปวงประชา พ่ออยู่หัวผู้วางตนอยู่เคียงดิน ทุกลมหายใจคือคนไทยทุกคน ห่วมสุขทุกข์และภัยบ่ลืมมวลชน พระคือฟ้ามาโปรดคือพลังแผ่นดิน
ตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่สามสิบที่ผ่านมาจนกระทั่งวันนี้วันที่สิบ เราได้ใช้ความเพียร หยาดเหงื่อของคนเชียงรายภาพที่เห็นในวันนี้จะเป็นประจักษ์พยานให้เห็นว่า ไม่มีอะไรที่ถ้าเราตั้งใจทำแล้วจะทำไม่ได้
ป่าชายเลนผืนตรงนี้เนี่ยเป็นป่าชายเลนที่ใหญ่เป็นอันดับสองใน ประเทศไทย
เล็งตรงกลางห่างออกมาสิบเซนตรงนี้ เออสิบเซนเท่าไหน เหมือนพิพิธภัณฑ์เล็กๆของเขานะเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับป่าชายเลน แล้วเด็กๆพวกนี้เนี่ยครูเขาจะสอนให้ ให้เป็นมัคคุเทศก์อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเขาจะตอบได้หมดเลย